Bring that ass back like a boom, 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 boom. Boom, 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 boom.
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LUNG YUT Channel นะครับ โอเคครับวันนี้เรามาอยู่ในเกม LINE Rangers นะฮะซึ่งเรามาอยู่ใน ID หลักนะครับผมก็วันนี้นะครับผมมาทำคลิปที่เกี่ยวกับการที่ผมเนี่ยโดนตัดออกจาก stage event นะครับผม TOP10 นะครับผมซึ่ง มันเป็นระบบใหม่ที่เข้ามานะครับผมคือคลิปนี้ผมจะมาเป็นคลิปที่แบบ พูดเลยนะพูดแสดงความรู้สึกแล้วก็สาเหตุแล้วก็การแก้ไขของทีมงาน GM ของประเทศไทยนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูที่สาเหตุกันก่อนทำไมผมถึงโดนตัดออกจาก TOP10 อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่ามันเป็นการคาดเดาเอ้ยมันเป็นไม่ใช่การคาดเดาสิมันเป็นการคือ คิดเองนะคือเป็นการที่คิดเองความน่าจะเป็นนั่นเองนะครับผมคือ ผมมองว่าแบบนี้ครับ คือในแต่ละเกมเนี่ยมันจะมีประมาณว่า AI คอยตรวจสอบใช่ไหมฮะแล้วก็ของลุงยุทธเนี่ย แต่มันก็ไม่น่าจะมาแบนหรือเปล่าวะทุกคน <laughs> ก็คือเราก็วิ่งแบบปกติใช่ไหมแต่ AI คือแบบ มันก็ไม่น่าจะมาแบนเรานะแล้วทำไมมันต้องมาเจาะจงที่จะแบนเราด้วยอันนี้มันน่าคิดไหมทุกคนมันมีอะไรผิดปกติไหมใน ID ผมอ่ะ อันนี้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ทาง เขาบอกว่ามันเป็นการตรวจสอบระบบที่ผิดพลาดนะ แล้วทำไมต้องมาผิดพลาดที่กูคนเดียวด้วยวะ <laughs> ใช่ไหมทุกคนก็ สาเหตุมาจาก AI ตรวจสอบผิดพลาดนะครับผมแล้วทีนี้คือความรู้สึกล่ะ ความรู้สึกของลุงยุทธเป็นอย่างไรบ้างเมื่อโดนแล้วคือผมจะเล่าให้ฟังก่อนนะครับผมก็คือวันนั้นเนี่ยผมก็อยู่บ้านนะไม่ได้ไปทำอะไรที่ไหนก็คือนั่งดูนู่นดูนี่ไปนะครับผมแล้วก็แอดต้อมฮะทักมาหาผมว่าเฮ้ยลุง ทำไมหลุดออกจาก TOP10 เอาแล้ววะหลุดจาก TOP10 ได้ไงวะเนี่ยเฮ้ยหลุดออกจาก TOP10 ได้ไงลุงยุทธนี่คือแบบเหวอเลยนะแบบอึ้งอึ้งเลยครับมันก็จะมีที่ ให้ดูตรงนี้นะสะสมเนี่ยผมพาไปดูใน ID ผมนะฮะ ตรงสะสมเนี่ยมันจะมีบอกนะครับมันจะมีบอกเลยว่าเราเนี่ย สถิติเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวมาดูนี่ครับผมตรงนี้นะอันนี้ป้อมปราการใช่ไหมป้อมของเราที่มีอยู่นะครับผมก็ มีอยู่แล้วก็อันนี้ครับ stage พิเศษอะไร Ranger พิเศษเนาะอันนี้เนาะแล้วก็อีเวนต์ตรงนี้ฮะเห็นไหมของลุงยุทธเนี่ย ยังอยู่ที่ stage event ที่40 ครั้งอยู่เลยปกติมันไป41แล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย stage event ของลุงยุทธเนี่ยคือยังไม่มีการสรุปมาครับ คือผมเห็นตรงนี้แล้ว แต่ตอนที่ผมเข้าตอนบ่าย2อ่ะมันสรุปมาแล้วนะเป็น stage event 41 ครั้งเข้าไปมันไม่มีลุงยุทธมันไม่มีอันดับอะไรเลยพอหลังจาก4โมงเย็นเสร็จแล้วนะฮะ อันนี้หายไปเลย stage event 40 ครั้งเนี่ยหายไปเลยเหลือ41 ครั้งหายไปเลยเหลือแค่40 ครั้งเราไปดู ครั้งที่40ลุงยุทธวิ่งไม่ได้เอา top 100นะฮะไม่ได้เอา top 100คือวิ่งเอาคะแนนแค่10 ล้านเพื่อที่ได้เก็บของรางวัลให้ครบผมแถมให้หน่อยนึงเป็น11 ล้านคือวิ่งเปล่าๆฟรีๆไปไม่ได้อะไรนะ11 ล้านนะครับผมก็จบที่118เอาจริงๆถ้าเกิดลุงยุทธวิ่งไปอีกหน่อยนึงเนี่ยอีกนิดเดียวเท่านั้นเองนะ โอ้ไม่นิดสิมัน39 ล้านก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับผมรอบนี้ก็ยังเยอะนะรอบนี้เอาจริงๆใครไม่ใช้ auto click บ้างไม่มีหรอกใช่ไหมฮะ ทุกคน auto click หมดขนาด GM เขายังใช้เลยอ่ะทุกคนนะ ผมจะบอกให้เฮ้ยอันนี้อย่าไปพูดนะอันนี้ผมไปสืบมา GM เขายังใช้เลย auto click อ่ะใช่ไหม GM ประเทศไทยนะ มันความสะดวกสบายนะครับผมมันไม่ได้เกี่ยวหรอกนะผมว่าสำหรับ auto click นะฮะตัวเกมเขาก็เลยทำระบบเป็น auto ออกมาแล้วก็ประเดิมนะครับผมเส้นสังเวยนะฮะลุงยุทธก็เรียบร้อยฮะตามระเบียบนะครับ ตามระเบียบ <laughs> แล้วก็ลุงยุทธความรู้สึกลุงยุทธตอนนั้นคือแบบ เป็นความรู้สึกที่แบบนอยเลยนะนอยแบบเลิกคือจุดเวลานั้นคือแบบเลิกไม่เล่นกูเลิกถ้ากูเลิกกูไม่เล่นแน่นอนกูไม่เล่นแล้วถึงได้ของกูก็ไม่เล่นนะครับผมความรู้สึกผมณตอนนั้นนะครับผมคือไม่เล่นแล้วก็ไม่เล่นแล้วไม่เอาแล้วนู่นนี่นั่นครับเคลี้ยงของปลาของ <laughs> ไม่ใช่นะก็คือความรู้สึกนอยครับนอยเกมนอยทีมงานนอยอะไรทุกอย่างคือโทษไปหมดมั่วซั่วนะความรู้สึกตอนนั้นนะครับคือเลิกไม่เล่นแล้วนะฮะพอหลังจากนั้นนะครับผมอารมณ์สติดีขึ้นแล้ว แล้วก็คือความเดือดมันคือตรงผมทักไปหาทีมงานครับผมไม่ตอบผมฮะคือแบบเป็นวันเลยนะไม่ตอบผมเอ้ยอะไรวะ ผมก็เลยเป็นที่มาที่ผมเพจลงหน้าไม่ใช่เพจโพสต์ลงหน้าเพจแล้วก็ให้น้องๆช่วยแชร์ไปสรุปต้องขอบคุณน้องๆท่านผู้ชม FC ทุกคนเลยนะฮะที่ช่วยแชร์ไปให้ถึงเพจทางการและเพจทางการเห็นครับ แอดมิน ผู้พัฒนา GM ผู้หญิงเขาก็เลยทักมาหาผมครับแล้วก็คุยกันโอเคนู่นนี่นั่นนะผมก็เดี๋ยวให้พี่เอ็นเขาเร่งดำเนินเรื่องให้นะครับผมก็ เขาก็ติดต่อให้แต่ก็ต้องบอกว่าตามลำดับขั้นตอนนะฮะเพราะฉะนั้นลุงยุทธเลยจะมาบอกว่า ทุกคนสิทธิเท่าเทียมกันนะฮะแต่ขอให้แจ้งนะครับผมแจ้งไปในตัวเกมมันมีลิงก์แจ้งบอกมันมีวิธีแจ้งบอกอยู่นะครับเดี๋ยว LUNG YUT จะขึ้นรูปไว้ให้นะมีอะไรแจ้งบอกเพราะว่ามี GM หลังบ้านประเทศไทยเนี่ยรับภาษาไทยคอยตอบคอยช่วยเหลือน้องๆท่านผู้ชมอยู่นะครับผมก็เพราะฉะนั้นอย่ามองว่า LUNG YUT เป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือว่าเป็นคนที่คอยโปรโมทให้เกม LINE Rangers นะในช่วงหลังๆเนี่ยจะเห็น LUNG YUT บ่อยนะฮะก็ มันก็มีส่วนอยู่นิดหน่อยนะนิดหน่อยไม่ได้เยอะเพราะ LUNG YUT ก็ต้องแจ้งเลขแจ้งไปก่อนแล้วเอาเลขไปให้เขาตามให้อันนี้น้องๆต้องเข้าใจด้วยนะครับผมไม่ได้แบบยิงตรงสู่ ยิงตรงเฮ้ยเอากลับมาให้กูเดี๋ยวนี้นู่นนี่นั่นไม่ใช่ผมต้องแจ้งไปที่ LINE ก่อนผมต้องแจ้งไปที่ LINE เกมก่อนต้องไปแจ้งไปที่ LINE Official ก่อนแจ้งเสร็จแล้วเอาเลขที่แจ้งมาบอก GM อีกหนึ่งทีอันนี้คือผมชี้แจงก่อนนะครับอ่ะจบตรงนี้ไปเดี๋ยวผมมาเปิดเกียร์ก่อน <laughs> จบตรงนี้ไปเสร็จแล้วอาจจะโอ้โหอะไรวะเนี่ยเฮ้ยทีเดียวแตก GM ไม่อยากให้ผมเลิกใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยบ้าไปแล้ว ทีเดียวมาเลยอะครับน้องๆโอ้โคตรตึงครับผมเรียบร้อยโอ้โหมาแบบดื้อๆเลยมาแบบดื้อๆเลยนะครับ มาต่อไปครับผมต่อไปก็ GM หลังจาก ติดต่อทางญี่ปุ่นเสร็จแล้วติดต่อจากทางญี่ปุ่นเสร็จแล้ว ก็วันต่อมานะฮะก็เขาก็ได้มาบอกผมว่าลุงคะ ต้องรออีกวันหนึ่งคะต้องรออีกนี่คือต้องรออีกนะต้องรออีกวันหนึ่งถึงจะมีความเคลื่อนไหวนะครับผม LUNG YUT ก็รอต่อไปฮะมึงรอไปเถอะรอไปผมคิดทำใจไว้แล้วประมาณเดือนหรือ2เดือนนะครับผมอาจจะได้แต่นานผมคิดไว้แบบนี้นะเพราะว่าผมเข้าใจระบบการทำงานของเขาอยู่นะครับผมหลังจากนั้นวันต่อมาที่เขาบอกว่ารอการอัปเดตมาปุ๊บโอ้โหใจชื้นเลยฮะมีการประกาศลงในแพทลงในเกมนะครับผมว่า ผู้กระทำผู้ที่มีการวิ่งแล้วก็มีการโดนยึดนู่นนี่นั่นผิดพลาดอะไรก็มีการผิดพลาดของทางตัวเกมจากการชดเชยนู่นนี่นั่นครับผมเบ๊ะเขาให้เรียบร้อย ยังไม่ได้ผมก็ยังไม่ได้นะ ผมก็ยังไม่ได้นะซึ่งของผมเนี่ยเป็นเคสที่แบบว่าบอทโง่จัดอะบอท AI แบบโง่โง่เกินไปอะ <laughs> โง่มากนะก็เลยต้องรอต่อไปแต่เขา confirm แบบนี้ครับ confirm แบบนี้ทุกคน LUNG YUT จะ ได้แน่นอน ได้แน่นอน แต่มีแต่อีกนะแต่ต้องวันที่ 23 เนี่ยยังจะมีแต่อีกอ้าวแต่ผมก็บอกโอเคผมขอให้ผมได้ของที่ผมอยากได้เช่นเขี้ยวเช่นคัมภีร์แล้วก็เกียร์สิ่งที่ผมอยากได้สิ่งที่ผมจ่ายเงินเพื่อที่จะได้มันมาแล้วก็ลงแข่งอดหลับอดนอนนั่งเฝ้าไม่ให้วิ่งหลุดไม่ให้เกมเด้งอะไรผมนั่งเฝ้าทั้งวันทั้งคืนนี่คือสิ่งที่ผมอยากได้แล้วก็ต้องกราบขอบคุณ FC สมาชิกทุกคนแล้วก็ น้องๆเพื่อนๆพี่ๆแฟนเพจทุกคนที่ช่วยกันแชร์ด้วยนะในวันนั้นก็ขอบคุณมากนะครับผมและที่สำคัญที่ผมจะขาดไม่ได้ก็คือขอบคุณทีมงาน GM ประเทศไทยนะฮะที่ช่วยเดินเรื่องและ ดำเนินเรื่องให้นะครับผมคือบอกง่ายๆว่าให้ไปเดินเรื่องนะไม่ใช่ให้ไปเดินเล่นนั่นก็คือเป็นการเดินเรื่องนะทุกคนไม่ใช่ไปเดินเล่นนะครับ <laughs> โอเคครับผมข่าวสารของ LUNG YUT ก็ประมาณวันนี้แค่นี้เลยนะครับผมก็เกียร์ top 10 ผมจะได้คืนนะแต่รอวันที่ 23 นะก็ขอบคุณทุกคนเลยนะครับที่คอยสนับสนุน LUNG YUT แล้วก็คอยช่วยเหลือ LUNG YUT แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจในวันนั้นที่แห่กันแชร์แห่กันคอมเมนต์ด้วยนะครับผมกราบขอบพระคุณจุ๊บๆเลยนะครับผมเดี๋ยวเกียร์ผมทำไมเป็นแบบนี้ได้มาอันเดียวแล้วหายจ้อยไปเลยนะ ผมจะมาเปิดแค่ 2,000 บี้พอนะครับเอาไปอีกหนึ่งครั้งไหมอีกหนึ่งครั้งก็เป็น 1,000 อีกหนึ่งครั้งพอครับมันเรามีไปแล้วเกียร์ที่สำคัญของเราตอนนี้คือผมจะมาหาเกียร์ธาตุไฟนะ เกียร์ธาตุไฟอยากได้ครับผมเกียร์ธาตุไฟเกียร์ธาตุน้ำเรามีแล้ว1ชิ้นแล้วก็ได้มาเมื่อกี้สดๆร้อนๆ1ชิ้นฮะ มา let's go แบะเข้าไปเหรียญแห่งความกล้ากระเป๋ายามค่ำขวานลมในตำนานโอ้หอกสายฟ้าครับผมเรียบร้อยนะครับผมสำหรับน้องๆที่ถามกันมาว่าเป็นยังไงบ้างครับลุงเป็นยังไงบ้างเกี่ยวกับ เกียร์ที่ลุงโดนตัดคะแนน top 10 ของคุณโอ้โหเขา top 10 ของลุงเนี่ยโดนหายไปได้ไงนู่นเนี่ยก็ผมมาชี้แจงให้แล้วนะครับผมไม่ต้องมาทักถามนะครับผมก็มาดูคลิปกันเลยนะครับผมว่าเหตุการณ์เรื่องราวมันเป็นยังไงนะครับผมก็ยังไงก็แค่นี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับช่อง LUNG YUT Channel ด้วยนะครับเดี๋ยวเราเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายสบายใจแหละ จุ๊บจุ๊บ